สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการรับโชคกับตะวันนะครับผมทางตักศิลาโหรา Channel นะครับกับผมอาจารย์ตะวัน วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ผมก็มีตัวเลขให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับตัวเลขวันนี้นะครับผมก็จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับผม นั่นก็คือ 1 จันทร์2ครับอังคาร3พฤหัส5และดาวศุกร์6นะครับผมอันนี้ความหมายของแต่ละ ดาวนะครับ ดาวอาทิตย์1นะครับอยู่ในราศีเมถุนนะครับผมเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับและเป็นราชาฤกษ์เกาะในลูกที่9มีดาว4ดาวพุธนะครับ4เป็นเจ้านวางอยู่นะครับและเป็นวรโคตนวางด้วยส่วนต่อไปดาวจันทร์2นะครับผมอยู่ในราศีเมษเป็นทลิโทแห่งฤกษ์นะครับและเป็นอุจจาวิราชด้วยเกาะอยู่ในลูกที่2มีดาวศุกร์6เป็นเจ้านวางนะครับผมต่อไปลูกที่3ดาวอังคารนะครับอยู่ในราศีมีนเป็นสมโนฤกษ์นะครับผมและเป็นจุลจักรเกาะอยู่ในลูกที่6มีดาว5เป็นเจ้านวางนะครับผมส่วนต่อไปดาวพฤหัส5ครับผมอยู่ในราศีมังกรเป็นโจโลฤกษ์นะครับและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่ในลูกที่1มีดาวเสาร์7เป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตนวางด้วยส่วนต่อไป ดาวศุกร์6นะครับผมอยู่ในราศีพฤษภครับผม เป็นภูมิปาโลแห่งฤกษ์และเป็นมาตรฐานเกษตรครับเกาะอยู่ในลูกที่7มีดาว2เป็นเจ้านวางและยังเป็น นวางผูกเอกอีกด้วยนะครับผมแล้วผมก็จับให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นดาวเด่นนะครับผม ศุกร์และก็5นะครับผม อีกตัวหนึ่ง ดาวจันทร์และดาวอังคารนะครับ คลิปนี้พิเศษหน่อยนะครับ ผมได้จับ2ตัวนี้ไว้นะครับผม ใครถ้ามีเลขท้ายโทรศัพท์นะครับ ความหมายของแต่ละคู่ดาว2คู่นะครับคู่6 5นี่คือเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์นะครับผม ความหมายก็คือ มีความฉลาดหลักแหลมครับแคล่วคล่องว่องไวนะครับผมหรือทำให้ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับจะ เป็นที่ถูกใจของผู้หญิงครับผมส่วนคู่ต่อไปคู่ ดาว2และดาว3นะครับผมเขาเรียกเป็นดาวคู่ชู้นะครับ ความหมายคือคู่หวาดระแวงการตัดสินใจอย่างรวดเร็วกล้าได้กล้าเสียนะครับผมหรือถ้าเป็น ผู้ชายก็คือ พวกใช้เงินเก่งครับผม ต่อไปผมจะจับ3ตัวให้กับ สมาชิกนะครับ 3ตัวที่จับให้นะครับคือ1 6 5และ3 2 6นะครับผม สมาชิกทุกท่านนะครับผมสามารถ จับ วินได้นะครับอาจจะเป็น1 2 1 3 1 5 1 6หรือ2 3 3 5 3 6ประมาณนี้หรือ ท่านใดที่มีเลข ในใจอยู่แล้วสามารถจับตัวเด่นของผมเอาไปใช้นะครับตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับผม ใช้ได้ทั้งวันนะครับ ทุกๆที่ใช้กันอยู่เลยใน3ใน5ตัวนี้นะครับใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับ สมาชิกท่านใดนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มก็เราจะก็แปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับก็ เข้ามาในกลุ่มสอบถาม เราก็จะมีตอบมีแอดมินได้วางตัวเลขให้แต่ทุกอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์หลายคนได้วางตัวเลขไว้ให้ถ้าเข้ามาก็ สอบถามอยากจะเข้ากลุ่มของอาจารย์ท่านไหนสอบถามได้ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้ นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม